สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวการติดตั้งปั๊มน้ำอัตโนมัติ รุ่น Kanto KT-turbo สามแปดศูนย์ นะครับ หรือว่า สามร้อยแปดสิบ วัตต์ ผมได้สั่งซื้อปั๊มน้ำอัตโนมัตินี้มาในราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ จากเว็บ Shopee นะฮะ ปั๊มน้ำอัตโนมัติมีหลากหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ราคาหนึ่ง ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ไปจนถึงหลักหมื่นนะครับ แต่ละรุ่นนะครับก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ ตามความเหมาะสมของแต่ละราคานะครับ รุ่นที่ผมจะนำมารีวิวนี้นะครับ ก็ราคาหลักพันนะครับ ไม่ไม่เกิน สองพัน บาท แต่คุณสมบัติเมื่อเทียบเท่ากับราคา เจ็ดถึงแปดพัน เนี่ยนะครับ ก็มีคุณสมบัติเทียบเท่ากันได้เลยนะครับ คุณสมบัติครบถ้วนนะครับ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติแรงดันคงที่นะครับ ขนาดน้ำเข้านะขนาดท่อน้ำเข้า หนึ่ง นิ้ว แล้วก็น้ำออก หนึ่ง นิ้วนะครับ น้ำออกสามารถที่จะลดลงไปเป็นท่อสี่หุนที่ใช้กับน้ำประปาได้นะครับ โดยที่เราจะไปปรับตั้งค่าตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์ในการตัดน้ำอัตโนมัติตรงนี้นะครับ เราจะต้องไปปรับตั้งค่าแรงดันของสวิตช์ด้วยนะครับ คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติ คุณสมบัตินะครับของปั๊มน้ำอัตโนมัติกันโต้แคนโต้นะครับ แคนโต้รุ่น เค ที Turbo สามแปดศูนย์ นะครับ ใช้ไฟ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะส่งน้ำได้ไกลถึง สี่สิบ เมตรนะครับ โดยที่อัตราการไหลของน้ำก็คือ สามสิบแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ มีความลึกนะครับ ถ้าเกิดเป็นบ่อที่เราจะใช้ท่อลงไปดูดเนี่ย สามารถดูดได้ที่ เก้า เมตรนะครับ กรณีที่เราไม่ใช้แท้งน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ความเร็วของใบพัดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญตรงนี้ก็คือสวิตช์ทำงานอัตโนมัติตามจังหวะของการเปิดปิดก๊อกน้ำนะครับ อันนี้เป็นเป็นปั๊มน้ำสำหรับบ้านพักอาศัยที่สักประมาณอยู่สักประมาณ สี่ห้า คนนะครับ เป็นบ้านบ้านก็หลังไม่ใหญ่มากนะครับ หรือจะหลังสัก แต่แต่ที่เท่าที่ผมดูนะครับ คือปั๊มตัวนี้แรงดันสูงมากนะครับ มาดูรูปแบบของการติดตั้งนะครับ รูปแบบของการติดตั้ง ผมจะขอแนะนำอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า ระบบน้ำ ในบ้านพักอาศัยนะครับ เราจะทำเป็นสองระบบในในตัวอย่างนี้ผมจะ ตั้งเป็นสองระบบนะครับ นั่นหมายความว่าระบบแรกคือเป็นระบบที่ ใช้ไฟฟ้านะครับ ในกรณีที่ว่า ไฟฟ้าเรายังใช้งานได้นะครับ จะสังเกตว่าน้ำประปาเข้ามาที่แท้งน้ำนะครับ โดยผ่านตัว JUNY นะครับเป็น เป็นวาล์วตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ หรือว่าลูกลอยที่ใช้ในการเติมน้ำเข้าแท้งน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นลูกลอยเติมน้ำนะครับ ถ้าเกิด น้ำ น้ำยุบลงปุ๊บนะครับ ลูกลอยนี้จะทำงานทันทีนะครับ จะเติมน้ำให้ตลอดเวลานะครับ จากนั้นนะครับ ท่อประปานะครับจะเข้ามาที่ ตัวปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มน้ำมาที่ปั๊มน้ำอัตโนมัติอาจจะเป็น แต่ละรุ่นนะครับที่ที่ซื้อมานะครับ ก็จะใช้ ต่อ เข้ามาเลยนะครับ โดยที่ผ่านวาล์วนะครับ วาล์วหนึ่งตัวเพื่อที่จะเป็นตัวปิดระบบน้ำก่อนเข้าเครื่องนะครับ จากนั้นต่อจากเครื่องนะครับ เข้าไปที่บ้านพักอาศัยได้เลย อันนี้กรณีที่ใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดไฟฟ้าที่บ้านดับนะครับ เราจะใช้ ระบบบายพาสนะครับ เราก็ต่อท่อมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ต่อท่อมากั้นระหว่างนี้นะครับ เป็นการต่อตรงเพียงแต่ว่า จะต้องมีวาล์วตัวหนึ่งนะครับ ในการปิด เราจะปิดวาล์วนี้ไว้กรณีที่ว่าเราใช้ไฟฟ้านะครับ กรณีที่ว่าใช้ปั๊มปั๊มทำงานอัตโนมัติเนี่ย มีระบบไฟฟ้าอยู่ เราก็ปิดวาล์วตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไรนะครับ ที่ไฟไฟฟ้าดับนะครับ เราก็จะปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ แล้วก็ปิดวาล์ว ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ที่ที่น้ำออกเพื่อที่จะป้องกันน้ำ ไหลย้อนนะครับ แล้วเราก็เปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ก็เป็นการต่อตรงโดยที่ ใช้น้ำจากแท้งน้ำโดยที่แท้งน้ำนี้ก็จะต้องเป็นแท้งที่อยู่สูงพอสมควรนะครับ กรณีที่บ้านชั้นชั้นเดียวคงไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็นบ้าน บ้านสองชั้นนะครับ แท้งนี้จะใช้ไม่ได้เลย ต้องไปติดตั้งแท้งไว้ที่ สูงสูงนะครับ อุปกรณ์ที่จะซื้อเพิ่มเติมนะครับก็คือ ในในคลิปวิดีโอนี้ผมได้ไปซื้อ ถังนะครับ เดี๋ยวให้ดูถังกักเก็บน้ำนะครับ เป็น DOS Life ราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ลิตรนะถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร สองพัน บาท แล้วก็ลูกลอยเติมน้ำอัตโนมัตินะครับ คือตัวนี้ ตัว JUNY ตัวนี้นะครับ ราคา แปดสิบห้า บาทนะครับ เราจะมาดูรูปแบบการติดตั้งนะครับ รูปแบบการติดตั้งและการแก้ปัญหาอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการลดท่อนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอผมจะใช้ท่อ หนึ่ง นิ้วนะครับ เดินจากแท้งน้ำเข้ามาที่ตัวเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ แล้วจากนั้นก็ออกจากเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติก็เป็นท่อ หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ลดลงไปเหลือ สี่ หุนนะครับ การลดตรงนี้สำคัญนะครับ เมื่อไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราลดท่อลงมาเนี่ยย่อมทำให้เกิดแรงดันน้ำนะครับ ที่มันมันมากนะครับ เนื่องจากว่าท่อมันถูกบีบ จาก หนึ่ง นิ้วถูกบีบลงมาเหลือ สี่ หุน หรือว่าเหลืออยู่ครึ่งนิ้วเนี่ยนะครับ จะทำให้แรงดันน้ำมันย้อนกลับอะไรประมาณนี้ โดยโดยที่ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่ผลิตมาจากโรงงานเขาได้ทำการตั้งค่าสวิตช์ เอาไว้ที่ค่ามาตรฐานนะครับ ดังนั้นเมื่อติดตั้งไปแล้วและมีการลดนะครับ ลดขนาดท่อ ทำให้ปั๊มตัดน้ำเร็วมากนะครับ ติดตัดติดตัดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อสวิตช์ในอนาคตนะครับ เราจะต้องมีการแก้ปัญหานี้โดยการไปตั้งค่าสวิตช์ด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
ปัญหาที่พบบ่อยอันที่สามครับคือปั๊มทำงานและตัดต่อบ่อยนะครับหลังจากที่เราซื้อมาใหม่สักพักเนี่ยใช้ไปสักพักเรารู้เลยว่ามันมีเสียงตืดตึกตืดตึกตืดตึกคือตัดต่อบ่อยไม่ smooth ไม่คงที่อันนี้ไม่ต้องตกใจครับเป็นเรื่องปกตินะฮะต้องอธิบายก่อนว่าปั๊มทุกตัวที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะถูกตั้งค่า pressure switch นะหรือตัวสวิตช์แรงดันเนี่ยให้เป็นค่ามาตรฐานยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะถูกตั้งสตาร์ทหนึ่งบาร์นะครับสตาร์ทหนึ่งบาร์แปลว่าอะไรแปลว่าแรงดันในระบบถ้าตกเหลือหนึ่งบาร์ปั๊มจะทำงานและตัดที่ หนึ่งจุดแปด บาร์เมื่อปั๊มทำงานอัดแรงดันเข้าไปในระบบถึง หนึ่งจุดแปด บาร์ปั๊มจะหยุดทำงานแต่ในความเป็นจริงเนี่ยสวิตช์พวกนี้มันก็เป็นสปริงนะครับมันอาจจะมีการอ่อนมีเด้งอะไรของมันนะซึ่งณวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการปรับตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเราทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนการปรับตั้งทุกอย่างนะครับเราจะต้องชัวร์ก่อนว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับตัดไฟนะครับเพราะสวิตช์ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสะพานไฟนะครับมันเป็นโลหะนำกระแสไฟฟ้านะครับดึงปลั๊กออกก่อนทุกครั้งก่อนจะทำอะไรนะฮะโดยที่สวิตช์เนี่ยสามารถตั้งช่วงได้เป็นช่วงบวกและช่วงลบนะครับการที่เราตั้งช่วงบวกเนี่ยก็คือว่าจุดเริ่มทำงานและจุดตัดการทำงานก็จะขยับไปด้านบวกมากขึ้นที่ตัวเลขมากขึ้นในขณะเดียวกันถ้าหมุนไปด้านลบเนี่ยก็คือจุดเริ่มทำงานและจุดตัดการทำงานก็จะถูกขยับไปที่น้อยลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถปรับได้ครับไม่มีผลอะไรต่อประกันนะครับสาเหตุที่เราต้องปรับเพราะแต่ละบ้านเนี่ยต่อความยาวท่อไม่เท่ากันนะครับทางดูดไม่เท่ากันความยาวไม่เท่ากันขนาดท่อไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแน่นอนต้องมีการปรับตัวนี้ครั้งแรกให้เหมาะสมกับการใช้งานในบ้าน แต่สำหรับลูกค้าที่ใช้ไปสักพักเจอปัญหานี้อาจจะเป็นที่ตัวนี้หลวมก็ได้ก็ลองมาตั้งดูอีกครั้งหนึ่งสวิตช์ที่ดีกดตามหลักจะเด้งกลับแต่บางอันถ้าสมมุติว่าเสียแล้วจะพบปัญหาว่าไม่ค่อยเด้งกลับละกดแล้วไม่ค่อยเด้งนะครับอันนี้ก็ไปเปลี่ยน pressure switch ได้ทั่วไปนะฮะแปลว่าณวันนี้เนี่ยเราไปเปิดก๊อกนะครับปั๊มทำงานตามปกติโอ้ยได้ได้แรงเลยเราอะใช้น้ำได้ทุกอย่างปรากฏว่าพอปิดก๊อกปุ๊บปั๊มไม่หยุดทำงานไออาการนี้เราไม่อยากให้เกิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าปั๊มทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยไม่ตัดเนี่ยแต่ไม่มีการใช้น้ำจริงเนี่ยหนึ่งเปลืองไฟโดยใช่เหตุสองตัวปั๊มจะร้อนนะครับเกิดความเสียหายได้ง่ายแก้ไขง่ายๆครับหลักการเดียวกันไปตั้ง pressure switch นะครับถ้าสมมุติว่าณวันนี้เนี่ยปั๊มมันไม่ยอมตัดการทำงานนะเราอาจจะหมุนไปทางลบเพื่อให้ไปช่วยให้ช่วงของแรงดันปรับลดลงปั๊มมันก็จะอ่านค่านะครับตัว pressure switch มันก็จะอ่านค่าและช่วยตัดได้ในที่สุดนะครับเราลองไปเช็คอย่างนี้ทั้งหมด pressure switch เนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าสมมุติว่าใช้ไปสักพักเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการเสียอาการเสื่อมถ้าตั้งได้ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายถ้าสมมุติว่าถึงเวลาจริงๆแล้วมันใช้มานานแล้วต้องเปลี่ยนก็สามารถหาซื้ออะไหล่ได้ทั่วไปนะครับแก้ไขปัญหาไม่ตัดไปเรียบร้อยนะครับ
ครับนี่คือรูปแบบของตัวปั๊มน้ำที่ผมได้ติดตั้งนะครับ ติดตั้งไว้ภายในบ้านนะครับ จะมีน้ำเข้าแล้วก็น้ำออก เป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับ นี่คือปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ระบบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนอกบ้านนะครับ นี่คือคือถังเก็บน้ำนะครับ หนึ่งพัน ลิตร ท่อนี้ก็เป็นท่อน้ำเข้านะครับ เข้าด้านบน ไปผ่านตัววาล์วตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ ระบบด้านข้างบ้านนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือน้ำท่อน้ำเข้าเครื่องแล้วก็ออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นการต่อ ให้มีระบบบายพาสนะครับ มีระบบบายพาส มาทดสอบดูน้ำนะครับ แรงดันน้ำ หลังจากต่อเสร็จนะครับ จริงๆแล้วน้ำจะแรงกว่านี้นะครับ ผมได้ไปปรับตั้งค่าให้ระบบน้ำ เบาลงเนื่องจากว่า ตัวปั๊มน้ำมันจะตัด ตัดน้ำตลอดเวลานะครับ มันจะตัดบ่อยเกินนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆน้ำจะแรงกว่านี้นะครับ แต่ตัวปั๊มก็จะตัดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ